ลมเย็นๆหน้าบ้านแล้วนะคะต้อนรับปีใหม่ไทยนะคะ ยอดตำลึงงามๆ ความเป็นธรรมชาติของดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ กับ ธรรมชาติบ้านเรานะคะตรงนี้นะคะ วันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวสงกรานต์ มาแล้วทีมงานไหน โอ้ ยกห้องยกห้องเด็กๆพาพี่ฝนไปเที่ยวนะคะวันนี้ไปไหนกันไปไหนกันไปเที่ยวไหนกัน ไปเที่ยวไหนกัน ไปตลาดแชะกันเออ
ไหลเละเลยเนาะ
โชเฟอร์เรานะคะวันนี้นะคะพี่ตุลนะคะพาเราเที่ยวสงกรานต์
ไหลเละเลยเลย
โอ้โห
โอ้
ทางออกหมู่บ้านของเรานะคะ โอ้รถยาวเลย
เหลืออีกคันหนึ่งเหลือคันขาวคันสุดท้าย
ตรงนี้คือทางเข้าหมู่บ้านของเรานะคะเส้นทางนี้เป็นจุด ที่ดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้านนะคะ สงกรานต์เย็นๆนะคะสงกรานต์เย็นๆโอ้ สนุกสนานกันเลยนะคะปีนี้นะคะ
ไอ้ปาง
กลางวันร้อนตอนเย็นก็เย็นๆนะคะ
ไม่ชวนกันว่าจะไปด้วย
เต้น เนี่ย เออ
ไอโยยังสูงคนยังอยู่เลย
ดูหนูมะลิ เออ เล่นกัน
อืมต้นนี้เหลืองมาก
สวยเนาะตรงนี้เนาะ
อืมต้นนี้
ดอกคูณบ้านเรานะคะดอกคูณเหลืองเหลือง ใครดูคลิปนี้แล้วนะคะขอให้ชีวิตมีแต่ คูณขึ้นไปเรื่อยๆนะคูณดีนะคะคูณดีขึ้นไปเรื่อยๆ จากช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ อืมอืม อ่า อืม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 
น้ำแข็ง
พอดีเลย เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยนะจ๊ะ กลับแล้ว <laughs> มารู้มาลิ ดูดิ นางงงง นาง มาถึงบ้านเจ้าของแล้วนะคะ เด็กๆก็มาลกมาเล่นกันเลย ยังเล่นกันอยู่ หมู่บ้านเราเล่นกันตอนเย็นนะคะ
รู้มันเอารถมาจอดหน้าบ้านอีโอกระถัง
เนี่ย ดูเล่น
ว่าไปจอดในนี้ก็ดีได้เนาะ
เล่นกัน อันนี้คือ คลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะเด็กพาเด็กๆเที่ยวค่ะ
เฮ้ยด้วยเพื่อนตัวเอง
เป็นไงหนาวกันไหม ปิดคลิปหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อ่าถึงบ้านแล้ว